มาเจอเครื่องมือช่าง นะวันนี้ ถามพ่อค้านะครับพ่อค้าบอกว่า ฝนตกไปรอบหนึ่งนะครับพ่อค้าก็เลยยังไม่ตั้งร้านกันนะจริงๆแล้วตลาดนี้ค่อนข้างแน่นนะแต่ว่าวันนี้โล่งๆนิดหนึ่ง นะครับโดนฝนไปช่วงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก เครื่องมือช่างญี่ปุ่นยุโรปนะครับเหล็กดีมากนะเนี่ย ดูเนื้อเนื้อเหล็กก่อนมีหลายท่านบอกว่า มันทนมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องมือของ ญี่ปุ่นยุโรปนะ เหล็กเขาจะดีมากนะ เนี่ย สำหรับสายช่างนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นครีมครีมล็อกประแจนะครับ
ตัวอะไรเบอร์ใหญ่
เห็นไหม เหล็ก ดูดูเนื้อเหล็กนะเหล็กแบบ เหล็กมันแข็งมากอะ แล้วมันทนมากเลยนะอันนี้ เนี่ยโอ้เลย ดูความ <laughs> ความแข็งของเหล็ก เหล็กมันเหล็กมันเหล็กมันแข็งดี เนี่ย มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเหล็กมันดีมากเลย มันเป็นของมือสองญี่ปุ่นยุโรปนะครับ เนี่ยในกล่องนี้เยอะเลย พวกเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ พวกค้อนพวกเหล็กคือบาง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 ทีของใหม่นะเหล็กเหล็กมันจะไม่ทนนะแต่ว่าอันนี้เหล็กเหล็กมันแน่น เนื้อเหล็กมันแน่นมากนะตอกตะปูอะไรไม่มีรอยนะ เนี่ยครับ เป็นเหล็กกล้าเหล็กแข็งนะ นะครับ เนี่ย เนี่ย งัดนี่ไม่มีหักแล้วกันนะ ดูคุณภาพคุณภาพเหล็กเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ เป็นเหล็กกล้ามากเลยนะเหล็กแบบ เนี่ยครับข้อดีของเครื่องมือ มือสองของญี่ปุ่นยุโรปก็คือมันจะทนแล้วมันจะแข็งนะครับเหล็กจะแข็งมาก นะครับก็มาเลือกซื้อได้นะครับตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนนครปฐมนะครับ วันนี้เราเดินตลาดมือสองกันนะ ผมมาในช่วงหลังฝนตกนะฝนตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้แต่ฝั่งโน้นอะเครื่องเสียงก็มีนะแต่ว่าเขาไม่ตั้งร้าน ฝนตกนะครับ นี่พวกนี้เป็นพวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตลาดกลางบางแก้วก็เยอะนะครับตลาด อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นี่ตลาดกลางบางแก้วเยอะมากนะ นะครับผมขอเก็บภาพนิดหนึ่งนะครับนี่ โล่งเลย เขากลัวฝนกันนะครับท่านผู้ชม เห็น พ่อค้าบอกว่าฝนตกไปรอบหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านในนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปแวะเวียนหาตาน้อยก่อน ตาน้อย วัด ตลาดคุณาวรรณนะครับ ตาน้อยตาน้อย
ครับพี่บอส
<laughs> วันนี้มาฝนฝน
เจอกันอีกแล้วพี่นา
มาเจอทีไรต้องมาหลบ
ครับผม
มาเจอทีไรต้องมาหลบฝนนะ
มาเลยพี่มาแวะกินกาแฟก่อนไหม
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดิน ตอนแรกเข้าใจว่าทำไมมันหลงเหลงหลงเหลงอ่ะเขาบอกฝนลงเม็ดไปหน่อยนึงเหรอ
ฝนลงฝนลงและ
อ๋อ
ตลาดก็เงียบๆแต่ครั้งนี้เงียบ
อ๋อ
คนหมดตังค์พี่
ครับผมนี่
เออเพิ่งมาพี่
เออเพิ่งมาเมื่อเช้าไปตลาดโน่นนครปฐม
โอ้ไปไปทางนู้นมา
ตลาดวัดไร่ขิง
ครับผม
วัดไร่ขิงนี่ก็มาของกำแพงแสนนะครับ ตาน้อยนะครับตาน้อยนะเขามีแอมจิ๋ว
ครับผม เล่นอยู่เหรอโอเคโอเค
<laughs> อ๋อเหรอ
วันนั้นไป เจอที่พวกเขาบอกพี่ไปถ่ายอยู่ที่เบิร์ดราชบุรี
อ๋อวันนั้นเดินไม่เห็นตาน้อยเลยตาน้อยอยู่ตรงไหน
ผมอยู่แถบหน้าห้องน้ำ
อ๋อผม
แต่ว่าผมผมไม่ไม่ลงเยอะผมจะลงแค่นิดนิดหน่อยหน่อย
อ๋อ
ขายพวกเนี้ย
ผมไปดูตรงจุดเดิมอะไม่เห็น ตรงช่วงทางเข้าทางเนี้ย
ข้างบนเหรอ
ใช่
ย้ายมาอยู่ย้ายมาอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
ย้ายย้ายที่เหรอ อ๋อย้ายที่
มันโล่งดีตรงนั้น
นะครับอันนี้เขาก็มีพวกเครื่องเสียงรถยนต์มือสองนะครับแล้วก็แอมจิ๋ว ลำโพงอะไรบ้างอ่ะ power amp มือสองนะครับ switching นะครับ
ช่วงนี้มันเงียบเดี๋ยวใกล้สงกรานต์ก่อน
เออใกล้สงกรานต์เราจัดเต็มนะ
เพราะว่าตอนนี้ <laughs> เงียบเงียบตลาดเอามาเยอะหนักลง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดินตลาดก่อนนะครับ
ครับผมครับผมเจอกันพี่บอส
ครับร้านตาน้อย ร้านตาน้อยครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเดินตลาดกันนะครับ
ได้ไปดูเพจเขาน่าดัง
เดี๋ยวลอง ดู ด้านในนะครับเพราะว่า มันมันโล่งนะวันนี้ <laughs> ผมจะเดินตรงไหนก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พ่อค้าก็กลัวฝนเนี่ย <laughs> โอ้ยังไม่ลงเลยเนี่ย <laughs> กลัวฝนใช่ไหมครับ <laughs> เนี่ยเพิ่งจะมาถึงไงนะพ่อค้า เนี่ย ร้านนี้ก็ร้านใหญ่นะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นี่คือจัดเต็มเลยนะใครอยากได้ อะไหล่ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเยอะมากนะครับตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนนะครับ นี่พ่อค้ากำลังลงเลย จัดมาเต็มคันรถเลย เนี่ยครับก็เป็น ส่วนหนึ่งของตลาดนะครับเดี๋ยวผมเดินดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เก้าอี้สำนักงานนะ ก็มีขายนะครับ <laughs> ตู้เย็นพัดลมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองนะ อันนี้ตู้เย็นนะ ก็มีคนบอกว่าที่ตลาดเอ่อ วัด เอ่อวัด พระพยอมอ่ะเป็นของเอกชนนะผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เคยไปรีวิวบ่อยนะ ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็น ยางเก่ารองเท้า รองเท้ามือสอง โอ้ เทมาเป็นโกดังเลยเว้ย โอ้เยอะนี่นะครับ ก็เริ่มจาก ตัวเก่าสุดนะเป็นมือสองนะครับ ไม่รู้คู่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ บางทีมันก็เป็นหนังแท้นะนี่เป็นแบรนด์ดีแต่ว่ามัน มันก็จะเก่าไปนิดนึงแล้วถ้าใหม่ขึ้นมาอีกก็ประมาณนึงนะอันนี้น่าจะถูกหน่อยอันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เจ็ดสิบเก้านะครับก็ไม่แพงนะ แต่ว่าก็ต้องดูพื้นดีๆนะบางทีพื้นสึกใส่แป๊บนึงพื้นหลุดก็มี คู่ละเจ็ดสิบเก้านะครับนี่ ถือว่าไม่แพงนะ รองเท้ามือสองนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทก็ถือว่าสภาพ โอเคอยู่นะ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เนี่ยรองเท้านะครับ สีขาวสีดำ คู่ละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของรองเท้านะครับผม ตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนนครปฐมนะครับหลากหลายนะมีทั้งเสื้อผ้ามือสองนะฝั่งโน้นนะของกินอยู่ด้านหน้านะครับ อะไรเครื่องมือช่างเครื่องเสียง อ่าพวกเครื่องแอมรถยนต์อะไรพวกนี้นะ เครื่องครัว เครื่องครัวนะครับ ข้อต่อ สุดตลาดนี้จะมีพัดลมมือสองเยอะเลย ตู้เย็นมือสองนะ ผมเห็น จักรยานมือสองแวบๆฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะเนี่ยเนี่ยผมแนะนำนะท่านผู้ชม มีหลายท่านถามว่ามีเอ่อ ที่ตัด วงเดือนไหมมีนะ เนี่ยถ้าซื้อแบบนี้ผมว่ามันจะจะดีกว่านะมันเป็นมือสองแต่มันยังใช้ได้นะ เพราะมือใหม่ๆรู้สึกมันเป็นของจีนหรือเปล่า มันไม่ค่อยทนนะครับนี่ พวกนี้เป็น ก็เริ่มคึกคักแล้วนะพ่อค้าเริ่มมา อ่าตั้งร้านแล้วล่ะ นี่ เป็นตู้เย็น มีตู้เย็น เครื่องซักผ้าก็มีนะ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า เนี่ย เครื่องซักผ้า แล้วก็จักรยาน ไบค์ จักรยานเคไบค์นะครับ จักรยานปั่นจักรยานพับได้จักรยานญี่ปุ่นนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปรีวิวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นของ เคป๊อป ของ แคลรี่บอยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ออกมาเมื่อเช้าไปวัดไร่ขิง
สวัสดีครับ วันนี้มาตะวันนะครับ อ๋อ
ไปตลาดเช้าวัดไร่ขิงครับ วันนี้ก็เลยเลยมานะครับวันนี้ตลาดตลาดเหมือนจะหลงเหลงหลงเหลงฝนตกใช่ไหม
ใช่ครับฝนตกด้วยเลือกตั้งด้วย
อ๋อเลือกตั้งฝนตกนะครับ ตอนแรกมานึกว่ามาผิดเวลาทำไมมัน <laughs> เงียบๆ เนี่ยครับก็เป็น อ่ามือสองเป็นจักรยานเคไบค์นะครับจักรยานปั่น จักรยานญี่ปุ่นจักรยานพับได้หรือว่า อ่าตอนเดียวอย่างตัวเนี้ย เป็นแคลิบอยนะจักรยานพับได้
ปั่นคันนู้นกับคันนี้ feel คนละ feel นะ
อ๋อเลย
อย่างเงี้ย
อ่าเคยเคยลองอยู่
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็
ว่าคันนี้มันจะเหมือนว่า feel หนักๆหน่วง
ตัวนี้
แต่นั้นจะเบา
คันคันนี้จะหนักเหรอจะเบาเหรอ
มันเฟรมมารูครับอาจารย์
อ๋อตัวนี้เป็นอลูนะ
ใช่
เป็นเฟรมอลูนะครับ เคป๊อป เคป๊อป สปอร์ตนะครับตัวนี้แคลิบอย
ลองเลยครับ ลองดูแล้วปรับบอกขึ้นได้
ไอ้ไอ้นี่อันนี้ feel เดียวกันเนาะ
คนละ feel
พับได้นะครับเป็นจักรยาน
feel นี้คล้ายๆ feel นู้น
อ่าอ่าใช่
จักรยานแม่บ้านญี่ปุ่นนะ
นี้แต่นี้มันจะคนแบบนี้มันเป็นเฟรม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปรีวิวร้านของ
เกินเฟรมเหล็ก มันจะอลูอลูมันจะ
อ่า
มันจะ
ที่คลองสาม
พันห้า
ลำลูกกานะครับ
ต่อ
ธัญรังสิตนะครับผมนี่เป็น
รถมันพี่พันห้าร้อย
จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
นี่กี่เส้นได้เป็นล้อเป็นล้อปีเนียม ปีเนียมทั้งคันเลยครับ ได้
เป็นเฟรมอลูนะครับ เฟรมอลูก็จะเบานะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็
ไม่ไหวพี่
ทนสามารถพับได้ขึ้นรถเก่งได้นะครับ
ยี่แปด
แล้วก็นี่ก็จะเป็นของแม่บ้านญี่ปุ่นนะ
สาวคันไหน
<laughs> ยืนยันคันนี้ใช่ไหม
เติมลมล้อหน้าหน่อย
ได้ครับ
<laughs> ตัวนี้ปล่อยเป็นราคายังไงครับ
บอกไปสามห้าครับผม
อ๋อสามพันห้านะ
ขายไปสามพัน
อ๋อ นะสามพันนะก็โอเคนะ
บอกว่าเพย์ก็ได้
นี่นะครับ
บอกเบอร์โทรอ่ะ
<laughs> มาดูได้นะครับ ตลาดคุณาวรรณกำแพงแสนนครปฐมวันอาทิตย์นะครับ โอ้ร้อน ผมร้อนนะ เพราะว่ามันฝนมันจะตก นี่อย่างตัวนี้ก็เป็น
โชคมันหัก อันนี้โชคมันยังไม่หัก
ตู้เย็น ตู้เย็น มือสองครับ โอ้ร้อนเหงื่อไหลไคลย้อย นะครับ ก็สนใจพวกจักรยานนะครับ เครื่องมือช่าง แล้วก็เป็นพวกลำโพง ดี ไอ วาย ในของอ้วนซาวนะ ผมเคยมาถ่ายคลิปนะครับ ร้านนี้ ก็เป็นเครื่องเสียงแนว ดี ไอ วาย นะครับ ร้านนี้เข้าไปหลายตลาดเหมือนกันนะ เจอของคุณอ้วนซาวนะครับ เป็นเครื่องเสียงแนว ดี ไอ วาย นะ สนใจก็เลือกซื้อเลือกหานะครับ อันนี้เป็น อะไหล่รถยนต์นะครับ อะไหล่รถยนต์ก็เป็นพวกไฟท้าย บางโคนหน้าบางโคนหลัง ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ ไวๆนะครับ วันนี้ร้อน โอ้ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้ โอ้ อะไรเนี่ย หล่นโป๊ะเลยไม่แตกแล้วเหรอ หักเลย สดไถก็มี โคกหิน เครื่องมือช่างนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมียาวมาถึงฝั่งนี้นะ อ่า ประเภทเครื่องมือช่างรุ่นใหม่ๆก็มีนะ นี่ รุ่นใหม่เราก็ต้องดูดีๆนะ เพราะบางทีมันเป็นของก๊อปก็มีนะ ของเทียมที่มันใช้ไม่ทนนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามือสองน่าจะทนกว่านะ พวกนี้ก็เป็นฝักบัวนะครับ นี่ นี่เป็นพวกเครื่องมือช่างนะครับ ครีม เนี่ยเหล็กดีเหล็กทนนะ ไขควงประแจนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ โอ้ร้อน ฝนตกแล้วก็ยังร้อนอยู่นะ เนี่ยครับ มีทุกอย่างเลยสายวัด สายรางวัดก็มี แม่ค้าเริ่มมา ตั้งร้านเต็มแล้วนะครับ เต็มพื้นที่แล้ว
ไอ้รถยกอ่ะ ยกขึ้นโป๊ะโอ้โหน่ากลัวมันขาด
นะครับถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ร้านขายกับข้าวนะ ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าวแล้วก็พวกเสื้อผ้านะครับ เนี่ยกับข้าวเยอะเลย บางคนก็มาซื้อกับข้าวดูด้านหน้าเขามีนะครับ อาหารอร่อยเยอะนะที่เนี่ยผลไม้ก็เยอะ โลละเจ็ดสิบโลละห้าสิบ ส้ม เนี่ย กับข้าวสำเร็จรูปนะครับอาหารสดนะที่นี่ก็เยอะนะครับตลาดนี้ ของอร่อยนครปฐมนะครับ คนกำลังมาเยอะนะแต่คนมาซื้อนี่มากกว่า เสื้อมือสองก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรองเท้านะคู่ละสิบบาท คู่เท่าไหร่วะคู่ละเจ็ดสิบโอ้ได้ยินเห็นสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นรองเท้าใหม่นะครับ ครับผมวันนี้เราก็เดินประมาณนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ อันนี้เดินเดินตลาด นะครับร้านนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะร้านเอกสวิตชิ่งโมนะครับ เนี่ยติดต่อเบอร์โทรนะใครอยากใครเคยดูคลิปผมนะก็คือร้านนี้เขา เป็นประเภทสวิตชิ่งโมนะครับแล้วก็เป็นลำโพง อ่า ดี ไอ วาย นะครับ ติดรถยนต์นะครับร้านเอกสวิตชิ่งโมนะครับผม สวิตชิ่งโมแล้วก็เป็นพวกแอมต่างๆนะครับ เนี่ย
รอบนี้จัดให้สามชาติแล้วกันนะคะเอาใจหนุ่มๆแล้วกันวันนี้
โอ้โห
ไหนหนุ่มๆคนไหนที่ยังโสดขอดูมือหน่อย
ขอดูหน่อย
เนี่ย จีบสาวเสนอผลงานเพลงแล้วกันค่ะ